นายยุทธพลเจรพงศ์ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองเลยลงสมัครในนามอิสระเดินแจกแผ่นพับแนะนำตัวให้กับชาวบ้านในตลาดสดและข้าราชการในสำนักงานชูนโยบายพัฒนาเมืองและโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะการปรับปรุงถนนทางเท้าและระบบระบายน้ำให้ครอบคลุมทุกชุมชนติดตั้งไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่เสี่ยงและจุดท่องเที่ยวส่งเสริมระบบขนส่งสาธารณะภายในเมืองอย่างเช่นรถสองแถวไฟฟ้า ขณะที่นายพงษ์ธนนท์ปัญญาประชุมผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองเลยอีกคนใช้วิธีหาเสียงแบบเคาะประตูบ้านค่ะเป็นการไปแนะนำตัวในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายเสนอ สิบสี่ นโยบายหลักเป็นตัวแทนในการเข้าไปบริหารเทศบาลเมืองเลยทั้งนโยบายตลาดสดหน้าเดินการบริการรถเมล์ฟรี ห้าสิบ ชุมชนและฟุตบาทสะอาดหน้าเดิน ไปอีกหนึ่งสนามค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนายบรรจงโคสิจิรนันท์อดีตนายกเทศมนตรีหกสมัยและลงแข่งขันในนามกลุ่มพิทักษ์ท้องถิ่นครั้งนี้ลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงจากประชาชนตามถนนค่ะรวมถึงไปเคาะประตูบ้านแจกแผ่นพับแนะนำตัวขอคะแนนเสียงขอโอกาสเข้าไปสานต่อสานต่องานนะคะแล้วก่องานใหม่ซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดมีผู้สมัครเพียงคนเดียวเท่านั้น ขณะที่สนามเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายเทวัญลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาพร้อมด้วยนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาพร้อมผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลกลุ่มโคราชชาติพัฒนาเร่งลงพื้นที่ค่ะและจัดการปราศัยหาเสียงย่อยในโรงเรียนอุบลรัฐตำบลในเมืองมีประชาชนสนใจเข้าฟังจำนวนมากนะคะหลักๆก็คือชูนโยบายการพัฒนาระบบประปาด้วยการเปลี่ยนวางท่อประปาน้ำดิบใหม่จากเขื่อนลำตะคองและเปลี่ยนท่อประปาในเขตเทศบาลนครใหม่ทั้งหมดค่ะ